สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 5-11 มิถุนายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มั่นคงมั่งคั่งนะคะ มีความสมบูรณ์เกิดขึ้น หรือคุณเองนะคะ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีความสมบูรณ์ในร่างกายจิตใจมากขึ้น การงานนะคะ ช่วงนี้ถ้าเผชิญกับงานที่ยากลำบากนะคะ หรืออุปสรรคที่ต้องฝ่าฟันนะคะ คุณเองก็จะมีความ มั่นใจนะคะ มีกำลังใจที่ดีในการฟันฝ่าอุปสรรค ปลายทางนะคะ ก็อาจจะมีรางวัลใหญ่ หรือรางวัลที่ชื่นใจรออยู่ ช่วงนี้การค้าขายนะคะ การซื้อมาขายไปต่างๆ ก็จะสร้างผลกำไร ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ ถ้าเป็นลูกจ้าง เจ้านายก็จะเห็นความสามารถ อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือไปขอปรับขึ้นเงินเดือน ปรับค่าแรงต่างๆนะคะ อาจจะ ได้อย่างใจหวัง เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคนะคะ เรื่องของลาภลอยฟุกๆก็มีเข้ามา ส่วนจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ เงินต่อเงิน ช่วงนี้ขอให้ขยันนะคะ ก็จะสามารถเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้น สุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความเครียดอาจจะต้องปล่อยวาง หรือพักผ่อนให้เพียงพอด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการแบ่งเวลานะคะ ถ้าอยากสละโสดก็อาจจะหลีกจากเรื่องของภาระส่วนตัวนะคะ เริ่มมองหาหรือเริ่มเปิดใจกับคนที่คุณสนใจให้มากขึ้น ก็มีโอกาสสละโสด ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการยุ่งๆเรื่องของการงานนะคะ หรือธุระส่วนตัวนะคะ ทำให้ความรักห่างเหินไปบ้างนะคะ บางคู่ก็มีเกณฑ์หยิบจับเงินใหญ่ เงินก้อนใหญ่ร่วมกัน หรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่ร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ